สวัสดีครับพบกับผมช่องพังรุ่งทรัพย์นะครับ วันนี้ก็นี่ครับมา มีเน็ตบ่นี่แทน
ฮะ
มีเน็ตบ่
เน็ตบ่มี
เอ้ายี่ส่งจังได
เอาก็บ่ส่งตอนนี้ล่ะ
โอ้
จะไปฮอดเมื่อไหร่ส่ง
ฝนเพิ่งหยุดตกนะครับน้ำท่วมป่าหญ้านะครับ น้ำป่าไหลหลาก น้ำท่วมนะครับ นู่นนะครับใหญ่เตี้ยเรานะครับไปดูนะครับ มีสมาชิกตัวด้วย องครักษ์ ดำปี้เลยนะครับ นี่
ลากเลย
อันนี้ขนาดไม่ได้ถูต้นไม้นะครับดำปี้เลยนะครับฝนตกนะครับ ดู น้ำท่วม ยายเตี้ยนะครับ
ต้นมะเขือเทศ
มะเขือเทศเราก็กำลังกล้าก็เรียบร้อยแล้วนะครับ โดนอุทกภัยนะครับ น้ำท่วม น้ำท่วมยายเตี้ยนะครับ ไปไหน โอ้ ดำเลยนะครับ ฝนตกใส่ดำเลยนะครับ ขนาดนี้ไม่ได้ขัดนะครับนี่
รถมันรถมันรถมันหักว่ะมันคิดว่า บ่ได้อยู่ บ่ได้อยู่ออกจาก ร่องน้ำว่ามันรถลักไหล
ดูครับน้ำไหลนะครับ น้ำป่าไหลหลาก นี่ก็ต้นข้าวโพด ว่าจะปลูกไว้ให้ยายเตี้ยก็เรียบร้อยแล้วครับโดนน้ำป่า เดี๋ยว
ไปไปไปก่อน
ไปก่อนไปก่อน อืม เรียบร้อยนะครับผม เกิดน้ำท่วมนะครับ น้ำท่วมฝนเพิ่งหยุดตกไปนะครับตกนานนะครับประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงเลยนะครับ ฟ้าร้องดังมากเลย นี่ ยายเตี้ยแล้วก็ดำเลยนะครับ ขนาดนี้ไม่ได้ถูนะครับนี่ นี่ไม่ได้ถูนะครับแต่ว่าดำมากเลย เออ เพิ่งหูไซเดอร์สร้าง ก็จะเดินไปดูป่าหญ้านะครับ นี่จะถ่ายให้ดูน้ำท่วมนะครับ น้ำท่วมป่าหญ้าแล้วนะครับ นี่ครับหญ้าก็กำลังสวยเลยนะครับ กำลังลำอวบๆเลยนะครับหญ้านี่ นี่ครับน้ำป่าไหล น้ำมาไหลเต็มเลยนะครับ โอ้ ป่าหญ้าเราก็ จอดครับ โดนน้ำ ท่วมใส่แล้วนะครับ ดูครับน้ำท่วมมาหมดเลยนะครับ ดู โอ้โหน้ำนี่ไหลแรงมากนะครับ ลอยน้ำนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ผมนะครับ สวัสดีครับ